เมื่อเราได้มีบ้าน เราก็ต้องมาระลึกถึงว่า บรรพบุรุษของเราก็จะมีที่ดินให้พวกเรา สืบสืบต่อกันมา ได้มาด้วยความยากยิ่ง บางทีเราก็ไปซื้อมา ซื้อบ้าน หลังหนึ่งบางทีเป็นล้านก็มี ได้มาด้วยความยากลำบาก เมื่อเราปลูกอยู่ที่ไหนตั้งใจอยู่ที่ไหน พ่อแม่ให้พวกเรามาก็ต้องรักษาให้ดี โดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเราจะไปทะเลาะกันไม่ได้ ถ้าเราทะเลาะกันหรือว่าขัดใจกัน อยู่กันด้วยความหวาดระแวง ชีวิตเราก็จะไม่ค่อยมีความสุข เราแต่ละคน ก็จะมีหน้าที่ของแต่ละคน ยิ่งมาเจอความไม่สบายใจ มีความกังวลใจทะเลาะเบาะแว้งกับ บ้านติดกัน เราก็จะมีความลำบากเรื่องหมาเรื่องแมว จะอยู่ด้วยความมี จะอยู่ด้วยความกังวล จะอยู่ด้วยความไม่สบายใจ ยิ่งพ่อบ้านไม่ถูกกัน แม่บ้านไม่ถูกกัน ลูกพลอยไม่ถูกกันไปด้วย เหตุนั้นต้องรู้จักใจเย็นๆอยู่ด้วยเมตตา หรือถ้าลูกเรา ไปทะเลาะกับเพื่อนข้างบ้าน ทำให้พ่อแม่ไม่ถูกกันอีก อยู่ด้วยความหวาดระแวงไม่สบายใจ ถ้ามีความรักกันกับเพื่อนบ้าน มีอะไรหยิบยื่นให้กัน เพื่อนบ้านก็จะเป็นผู้ที่กัน หมากันขโมยหรือว่าผู้ร้าย กลายเป็นเพื่อนบ้านแก่เรา เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีอะไรก็หยิบยื่นแบ่งกันกิน ชีวิตก็จะมีความสุข บางทีพ่อบ้าน แม่บ้านหรือบ้านติดกันทะเลาะกัน ทำให้พระไม่สบายใจไปด้วย ปีพระก็ เคยขึ้นบ้านโน้น เคยไปทำบุญบ้านโน้น เคยมาทำบุญบ้านนี้ เมื่อรู้ว่าโยมเรา ไม่เข้าใจกัน โยมเราทะเลาะกัน พระก็ไม่สบายใจ ก็ไม่เข้าข้างใคร คิดดูซิว่าถ้าเราทะเลาะกันเนี่ย ถ้า มีการใช้อาวุธต่างๆ จะต้องเตรียมการ ต้องเตรียมหา บ้านโน้นก็มีอาวุธ บ้านนี้ก็มีอาวุธ ก็อยู่กันอย่างหวาดระแวง หรือถ้าลงมือทะเลาะกัน ลงไม้ลงมือกัน พ่อบ้านแม่บ้านหรือลูกเราเป็นอะไร หรือจะต้อง พลัดพรากจากกัน ลูกก็มีพ่อแม่ ลูกก็มีพ่อแม่ หรือพ่อแม่ก็ต้องขาดลูกไม่ได้เอาไว้เลี้ยงดู บางทีเราทะเลาะกันเนี่ยไม่พอใจกันเนี่ย ไอ้คนข้างบ้าน เขาก็จะมีความกระยิมยิมย่อง ยิ่งอยากจะให้ทะเลาะกันส่วนมากเป็นอย่างนั้น อยากจะรู้ว่า เรื่องที่เขาทะเลาะกันไปถึงไหนแล้วเมื่อไหร่เขาจะด่ากันเมื่อไหร่เขาจะฆ่ากัน คนก็มีความกระยิมยิมย่อง อยากให้เจอความเสียหาย บางคนก็อยากจะให้เขาดีกันไวๆรักกันไวๆลิ้นกับฟันอดกระทบกระทั่งกันไม่ได้ ถ้าเกิดว่า ลิ้น ถ้าไม่มีไว้ลิ้มรสอาหาร ถ้าเราไม่มีลิ้นเราจะกินอาหารอร่อยได้อย่างไร เรามีฟันชอบกัดลิ้นอยู่บ่อยๆถ้าเกิดว่าไปกัดลิ้นเข้าเราไปถอนฟันอันนั้นทิ้ง และเราจะเอาที่ไหนบดเคี้ยวอาหาร เหตุนั้นลิ้นกับฟันจึงต้องอยู่ด้วยกันคู่กันไปอย่างเนี้ย ชีวิตก็จะมีรสชาติ ฉะนั้นจะต้องมีความยับยั้งชั่งใจ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วอยู่ในโลกนี้แล้ว ทุกคนมีความปรารถนาสุขเกลียดความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เหตุนั้นพุทธเจ้าของเราเนี่ย สอนให้เรามีความรักกันมีความสามัคคีกัน อยู่ด้วยเมตตาด้วยกรุณาอยู่ด้วยความรักความสงสาร ต้องคิดว่าเราเองก็จะต้องตายสักวันใดวันหนึ่ง อยู่กันด้วยความรักสามัคคีดีกว่าอยู่กันด้วยความหวาดระแวง ต้องใช้อาวุธเตรียมอาวุธต้องใช้ปากทำร้ายกัน หรือใช้คารม ต่อสู้กันไม่มีความสบายใจเลย เมื่อไปทำงานทำการอะไรแล้วก็จะขาดสมาธิ บางทีก็ไม่อยากเข้าบ้านไปแล้วก็ไปเจอหน้าคนนั้นคนเพื่อนข้างบ้าน ก็ทำให้ไม่มีความสบายใจเหตุนั้นอยู่กับใครก็ตามอยู่ใกล้ใครก็ตามอยู่ใกล้บ้านใครก็ตาม จะต้องมีความรักมีความสามัคคีกันมีความปองดองกันชีวิตเราจึงจะอยู่กันอย่างมีความสุข โลกนี้ก็จะมีความร่มเย็นไม่ต้องอยู่กันด้วยความระหวาดระแวง ก็มีความตั้งอกตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเจริญพร